สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว เน็ตมือถือฟรี 10 GB กสทช กดรับยังไง วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ติดตามกันครับ จากคลิปวิดีโอนี้ก่อนอื่น ต้องขอคนละ1ไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ และกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จากกรณีการนำเสนอข่าว กสทช อนุมัติงบโครงการเน็ตมือถือฟรี 10 GB 30 วัน มีการเปิดรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา และจนถึงวันนี้ก็ถึงเวลาเริ่มโครงการดังกล่าวแล้วครับ โดยเน็ตฟรี 10 GB กสทช จะเริ่มกดได้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาของวันที่ 10 เมษายน ถึง 30 เมษายน 2563 วิธีกดรับสิทธิ์เน็ตฟรี 10 GB มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ คลิปวิดีโอนี้ทำเป็นภาษาอีสาน เอาใจพี่น้องคนอีสานกันเลยทีเดียวนะครับ ไปชมคลิปกันครับ
ยายหมู่เจ้าพากันได้รับเน็ตฟรีไปนี่
เน็ตอีหยังน้อยายคือบ่รู้น้อ
เน็ตรัฐบาลแจกนั่นแล้ว10 กิกพุ่นพากันหูจักวิธีการกดเอาบ่
บ่หูจักจ้า
โอ้ยบ่ฮู้แล้ว
มาสิบอกวิธีการกดเอาเด้อ
โอ้ดีดีดี
ดอกจัน 170
170
ดอกจัน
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 แล้วก็ตามด้วยเลขบัตรประชาชน13หลัก
เดี๋ยวก่อนเด้อยายตาบ่ดียายเบิ่งกะคักก่อน13หลักพุ่น
เดี๋ยวเด้อ
13หลักกดลงไป แล้วไป
เนี่ยละจ้า
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก
สี่เหลี่ยม กดโทรออก
รอรับ SMS ยืนยันได้อบัดนี้ว่าสิได้รับสิทธิ์บ่หมู่เจ้าบัดนี้
จ้า
ได้ไปของเจ้า
โอ้ยได้แล้วเด้ท่าน
ใส่ว่าเบิ่งกันนะขึ้นมาจังได
เอาเบิ่งติล่ะ
โอ้คุณได้รับเน็ตฟรี10 กิกคุณด้วยนี่
โอ้ยของยายคือว่าคืนคือว่าได้ฮะนี่
เอาไปยังก็ว่าขึ้นมาจังไดล่ะ
มีข้อความเข้ามาอยู่
ว่า
คุณไม่มีสิทธิ์รับเน็ตฟรีของรัฐบาล
เอาไปยังคือว่าได้รับเน็ตฟรีบัดนี้
เพราะว่าคุณรวยแล้ว
คุณรวยแล้ว
ก็ได้แล้วสั่น
อ้าวเฮ็ดจังไหนยายยังสิได้คือกันซั่นนั่น
โอ้ยบ่แม่นเจ้ารวยบอกข่อยมัน
บ่แม่นดอกเด้อรัฐบาลแจกแนวใดน้อคือบ่ยุติธรรมน้อของยายคือกดรับบ่ได้น้อ
แค่นี้บ่
จักแล้วทางนี้ได้แล้วเด้
เงิน5,000ยายก็บ่ทันได้ได้อยู่
เงิน5,000ยายก็บ่ทันได้ได้อยู่
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปจนจบ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ